Benz E350e AMG Dynamic นะฮะ ปี 2019 คันนี้มีอายุ 5 ปี ราคาหายไปเกือบ 3 ล้านบาทครับท่านผู้ชม ต้องถือว่าพอมาเป็นมือสองเนี่ย ราคามันน่าจับต้องมาก ๆ เลยนะฮะ ใครหาสเปคนี้อยู่นะฮะ ดูคลิปนี้ให้จบ เดี๋ยวผมรีวิวทุกซอกทุกมุมเลยครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะฮะวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับเป็น Mercedes-Benz E-Class นะครับตัวนี้เป็น e350e Plug in Hybrid เป็นตัว AMG Dynamic นะฮะปี 2019 Facelift นะครับ สีเทาด้วยนะฮะท่านผู้ชมออกห้างป้ายแดงนะฮะ 4,190,000 บาท วันนี้ผ่านไป 5 ปีนะฮะรถคันนี้ปี 19 วันนี้ก็มีอายุ 5 ปีแล้วเลขไมล์ใช้งานไป 110,000 กิโล ดูเยอะนะฮะ แต่เมื่อเทียบกับอายุแล้วเนี่ยค่าเฉลี่ยในการใช้งานต่อปีก็ 22,000 กิโลต่อปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะฮะ และเจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับท่านผู้ชม มีข้อมูลทุกอย่างอยู่ในศูนย์ของเบนซ์อยู่แล้วนะฮะ คันนี้ก็เรียกว่าประวัติดีนะครับ ราคาเหลือแค่ 1,299,000 บาท หายไปเกือบ 3 ล้าน โอ้ราคาดีจริงๆนะครับ เป็นรถที่ราคาตกต้องบอกอย่างนี้เลยนะฮะ คนน่าจะกังวลในเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะ Plug in Hybrid แล้วก็พวกโช้คถุงลมต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้พอมาเป็นมือสองแล้วเนี่ย ราคามันหล่นหวบหาบเลยนะครับ มาเริ่มจากด้านหน้านะฮะ ตัวนี้เป็นตัว AMG นะฮะ ตัวท็อปสุด ด้านหน้าก็จะมีความสปอร์ตนะครับท่านผู้ชม เริ่มจากไฟหน้านะฮะ ตัวนี้เป็น multi-beam LED เต็มระบบเลยนะฮะ มีไฟ daytime ด้วย แล้วไฟหน้าเนี่ยเป็นลูกแก้วเลยนะฮะ สวยมาก เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 6 จุด เลขทะเบียน 9 กไก่ชช้าง 6690 กทม กระจังหน้าเป็นแบบดาว 3 แฉกดวงใหญ่หลังดาวเนี่ยก็จะมีพวกเรดาร์กะระยะเตือนการชนด้านหน้านะฮะ Adaptive Cruise Control อยู่นั่นเองนะครับ และยังมีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ สีโดยรวมนะฮะ รถเพิ่งซื้อเข้ามาก็มีสะเก็ดหินบ้างนะฮะ เล็กๆ น้อยๆนะครับ แล้วจะมีดาวที่ฝากระโปรงด้วย สวยหรูครับท่านผู้ชม สเต็ปต่อไปนะฮะ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างเริ่มจากห้องเครื่องยนต์เลยครับ มาครับท่านผู้ชม เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะฮะ เป็นโช้คค้ำยัน 2 ต้นนะครับ มาดูความเดิมกันเลยนะฮะ ผมจะเริ่มจากฝากระโปรงก่อนนะฮะ นี่รถเป็นสีเทาดูภายในนะครับ เช็ดเลยนะฮะ ดู ซิลิโคนก่อนเนี่ยเอาเล็บจิกแล้วเนี่ยแบบนี้เดิมนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ไม่นิ่มจนเกินไปไม่แข็งจนเกินไปนะฮะแล้วใต้ฝากระโปรงเนี่ยจะมีตาปั๊มพวกตัวเลขต่างๆเนี่ยโลโก้ Mercedes-Benz เห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะฮะเห็นไหมครับ รูกลมๆนะฮะ marking ต่างๆนะครับจุดแต้มสีสติกเกอร์ นะครับอยู่ครบเลยนะฮะทีนี้มาดูฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่นะฮะท่านผู้ชม ไม่ขาดไม่ลุ่ยเลยนะครับ เนียนๆเลยไล่เรียงมาจนถึงนี่ครับ น็อตยึดฝากระโปรง น็อตไม่ขยับท่านผู้ชมไม่โดนประแจมาก่อนนะฮะตาปั๊มเห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะพวกบานพับต่างๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมไม่ขยับเลยจนถึงน็อตซอก นะฮะ marking นะฮะน็อตแก้มตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะฮะแบบนี้เกรด A แน่นอนครับหารถยนต์มือ2ต้องหาแบบนี้ครับน็อตไม่ขยับ ไล่เรียงมาที่คานหน้าเลยนะฮะเป็นคานอลูมิเนียมเนี่ย marking ต่างๆนะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนเลยนะฮะเดิมๆเห็น marking ไหมครับ จุดแต้มสีมองลงไปจากตรงนี้จะเห็นคานตัวล่างนะฮะ เป็นคานอลูมิเนียมตรงๆเหมือนกันเลยยึดอยู่กับหัวแชสซีของรถทั้งสองข้างไล่เรียงมานะฮะจนถึงเนี่ยครับ marking จุดแต้มสีต่างๆมอกอยู่นี่ เห็นไหมครับ ไล่เรียงไปเลยจนถึงน็อตแก้มอีกฝั่งหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมตัวที่1ตัวที่2เนี่ยมีตาปั๊มก่อน ด้านขวาของแก้มรถต้องมีตาปั๊มแบบนี้นะ น็อตตัวที่2ตัวที่3จนถึงน็อตซอก นะฮะแล้วก็ไล่เรียงขึ้นมาจนถึงน็อตยึดฝากระโปรงหน้านี่แล้วมีเห็นไหมครับ แบบนี้ชัดเจนเลยเดิมสนิทครับทีนี้มาดูเครื่องยนต์ครับท่านผู้ชม ผมกำลังสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะฮะจะมีฝาครอบคำว่าไฮบริดอยู่นะฮะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะรหัสก็ M274 นะฮะเบนซินบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะจะให้พละกำลังสูงถึง 286 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุด 550 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic นะฮะปูดปาร์ตแน่นอนนอกจากประหยัดแล้วยังแรงด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยรวมนะฮะนี่คือรถยนต์มือสองห้องเครื่องแบบนี้เกรด A นะฮะไม่ชนหนักไม่ชนเบาแน่นอน ผมรับประกัน มาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะท่านผู้ชมล้อแม็กเป็นล้อตัวท็อปเลยนะฮะเป็นล้อ AMG นะครับก็สภาพเนี่ยนะฮะ มีรอยเบียดฟุตบาทบ้างนะท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆนะฮะแต่ตรงนี้ผมไม่ได้มองข้ามนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะครับแต่ยางเนี่ยที่มากับรถเนี่ยสภาพดีมากเลยนะเป็นยางมิชลินนะฮะท่านผู้ชมซีรีส์ของยาง 245/40 R19 เป็นขอบ 19 นะฮะ ล้อหน้าเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมสัปดาห์ที่ 43 ปี 2022 นะฮะดอกยางยังลึกๆอยู่นะฮะใช้ได้อีกเป็นปีเลยส่วนล้อหลังเนี่ยนะฮะผมดูแล้วนะครับเป็นปี 2023 สัปดาห์ที่ 31 ประมาณนี้นะฮะด้านหลังเนี่ยใหม่กว่านะครับแต่ด้านหน้าเนี่ยก็ใหม่อยู่นะฮะใช้ได้อีกเป็นปีเลยท่านผู้ชม นะครับกระจกมองข้างเดี๋ยวแก้มก่อนมีสัญลักษณ์ EQ Power กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีกล้อง 360 องศาด้วยนะฮะ มือเปิดเป็นโครเมียมสวยงามนะฮะ แล้วก็คิ้วกระจกทั้ง 4 บานเนี่ยตัดด้วยโครเมียมนะครับก็หรูหรามีระดับเลยครับสำหรับ E-Class นะฮะ step ต่อไปท่านผู้ชมผมจะ ดูโครงสร้างเริ่มจากประตูบานแรกกันมา รีวิวแบบชัดๆเลยนะฮะท่านผู้ชมประตูบานแรกไล่เรียงไปพร้อมๆกันมาเห็นไหมเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะ ความสม่ำเสมอของสีด้วยนะท่านผู้ชม เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมชัดเจนโฟกัสที่รถเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะพยายามโฟกัสที่รถนะฮะที่รายละเอียดให้มากขึ้นนะฮะท่านผู้ชมมีบางคอมเมนต์ ติติงมานะฮะเขาติเพื่อก่อนะครับก็เราก็นะครับเรียนรู้ไปนะครับแก้ไขกันไปนะครับก็จะพยายามรีวิว โฟกัสนะฮะที่ตัวสินค้าให้มากที่สุดนะครับท่านผู้ชมอ่ะ ไล่เรียงไปจนถึงแป้นนะฮะวางเท้านะครับ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ อยู่นานๆหน่อยนะฮะเราจะมองว่ามันไม่ลุยน้ำนะฮะไม่จมน้ำมาไม่แช่น้ำมาเพราะว่ารถจมน้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่เลือกจังหวัดท่านผู้ชมแต่ละจังหวัดเนี่ยมีโอกาสที่จะจมน้ำได้นะครับฉะนั้นต้องดูนะฮะถ้าเมื่อก่อนที่อาจจะเป็นรถอะไร รถกรุงเทพรถปี54อย่างเงี้ยนะสมัยก่อนจุดที่เราต้องดูเยอะๆแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ต้องดูหมดไม่ว่ารถจะกรุงเทพหรือว่าจังหวัดไหนนะฮะมันมีโอกาสที่จะถูกน้ำท่วมถูกแช่น้ำทั้งสิ้นครับ โอเคมา ดูโครงสร้าง ดึงลูกยางลงมาจะเห็นจุดสปอร์ตนะฮะหรือว่าเม็ดอาร์คแบบนี้คมๆแบบนี้นะฮะเดิมครับท่านผู้ชม แล้วก็ใส่คืนให้เรียบร้อย ลูกยางของ Mercedes-Benz เนี่ยนะฮะเขาจะมีความหนานะครับฉะนั้นเนี่ยนะฮะเวลาขับเนี่ยมันจะเก็บเสียงลมได้ดีมากๆครับผมชอบนะฮะนี่ชายล่าง เห็นไหมครับ Serial Number นะฮะตาปั๊มต่างๆแล้วดูเนี่ยพวกแผ่นเพจนะฮะที่เสา B ด้านขวาเห็นไหมครับ สีดำๆเนี่ยนะฮะ WDD เนี่ยนะฮะ213เนี่ยนะครับ เพจตัวนี้เนี่ยนะฮะแกะแปะใหม่ไม่ได้นะท่านผู้ชมต้องเนียนๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็ดูหมุดบานพับด้วย เห็นไหมครับตัวล่างตัวบนเราดูความสม่ำเสมอของสีดูธรรมชาติของมันนะครับท่านผู้ชมว่ามันไม่เคยแกะไม่เคยถอดไม่เคยทำสีมาก่อนนะครับรถเดิมๆต้องเป็นแบบนี้ เขามีทริคพวกดูกระจกด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยกระจกต้องมีติ๊กเกอร์มอกต่างๆให้อยู่ครบๆทั้ง4บานนะครับ เห็นไหมครับบานเนี่ยมันจะมีมอกทุกบานเนี่ยมันจะมีครบหมดนะครับหลักการง่ายๆเลยนะครับในการดูรถชนไม่ชนนะ นี่ครับ สันลอนตะเข็บเห็นไหมครับเนี่ย ที่ล็อกเด็กเห็นไหมฮะความสม่ำเสมอของสีสันลอนเม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบ นี่ครับ เห็นไหมฮะชัดเจน เนี่ย ท่านผู้ชมดูเนี่ยในลูกยางของ Mercedes-Benz เนี่ยเขาจะมีเป็นพวก เห็นไหม เนี่ย213ต่างๆเนี่ยนะฮะเป็นสัญลักษณ์ไว้หมดเลยนะฮะอันนี้คือจุดสังเกตในการดูรถ นะครับ ดูด้านบนเสร็จแล้วก็อย่าลืมดูชายล่างเห็นไหมครับ ชัดเจนนะ เม็ดอาร์คคมๆ ใส่คืนให้เรียบร้อย ฝาน้ำมันนะฮะอยู่ด้านขวาของตัวรถนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้เติมแก๊สโซฮอล์95นะฮะ นะครับอยู่ด้านขวาอยู่ฝั่งเดียวกับตัวรถนะฮะรถยุโรป ฝั่งเดียวกับคนขับ มาต่อกันที่ด้านท้ายนะฮะท่านผู้ชม e350e นะครับมีกล้องมองหลังอยู่เหนือกรอบป้ายทะเบียนไฟหลังนะฮะไฟเบรกไฟท้าย ไฟเลี้ยว LED เต็มระบบเซ็นเซอร์กะระยะด้านท้าย6จุดปลายท่อคู่นะฮะ ครอบด้วยโครเมียมชายล่างก็มีลิ้นโครเมียมสวยมากนะฮะแล้วตรงนี้จะมี เนี่ยที่ชาร์จไฟนะฮะท่านผู้ชมเป็นที่ชาร์จไฟบ้านนะฮะ plug in hybrid ฝาท้ายก็เป็นไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมตัวนี้พอเปิดขึ้นมาเห็นไหมครับ เนี่ยมีสวิตช์ นะฮะล็อกต่างๆไฟนะฮะแล้วดูความเดิมของตะเข็บ นะฮะซิลิโคนชัดเจนเนี่ยดูให้ครบทั้งเส้นเลยนะครับ ไล่เรียงไปแล้วก็ดูรางน้ำด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะมีเม็ดอาร์คเนี่ยไล่เรียงครบเลยเหมือนกันหมด นะครับ ทีนี้มาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถนะฮะท่านผู้ชมตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ากว้างนะฮะ E-Class ยัดของได้กระเป๋าเดินทางได้นะฮะและยังมีสลักนะฮะสามารถที่จะพับเบาะแถวที่2เดี๋ยวพับให้ดูนะฮะท่านผู้ชม เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะฮะนี่คือความอเนกประสงค์นะครับเห็นไหมฮะมีดีกว่าไม่มีพับได้ดีกว่าพับไม่ได้ครับ และนี่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะฮะอยู่ครบครัน โอเคเวลาปิดก็กดสวิตช์ เห็นไหมครับ ไฟฟ้าทำงาน ทีนี้มาดูด้านซ้ายของตัวรถนะครับ นี่เริ่มจากประตูนะครับสันลอนความสม่ำเสมอของสีนะฮะเม็ดอาร์คนี่เห็นไหมครับชัดเจน เดิมๆ จูกงู จุดสปอร์ตหรือว่าเม็ดอาร์คนะฮะ เห็นไหมครับชัดเจนใส่คืนให้เรียบร้อยแล้วดูชายล่างดูด้านบนแล้วอย่าลืมดูชายล่างนะฮะเพราะว่าบางคันเนี่ยอาจจะโดนด้านล่างหรืออาจจะโดนด้านบน ฉะนั้น ต้องดูให้ครบแล้วก็อย่ามักง่ายนะท่านผู้ชมดูให้ครบทั้ง4บานเงินอยู่ในกระเป๋าเราก่อนที่จะควักจะจ่ายออกไปเนี่ยนะฮะเราก็ต้องดูให้แน่ใจให้มั่นใจซะก่อน จ่ายเงินไปแล้วนะฮะมันเอากลับคืนยากอีกอย่างหนึ่ง สินค้านะฮะมูลค่าของมันเนี่ยนะฮะไม่ใช่ถูกๆนะครับ เงินเราหามาทั้งชีวิตนะครับ ฉะนั้นต้องดูให้แน่ใจนะครับนี่ครับ ไล่เรียงมาเลยนะฮะ จนถึงสันลอนต่างๆนะครับเดิมแผ่นไปที่ซอกหน่อยนะฮะจะเห็นพวกหมุดต่างๆครับ เกรด A จริงๆครับรถคันนี้นะฮะน็อตไม่ขยับ ดู นี่เห็นไหมครับ ชัดเจน นะที่ผมบอกไปเนี่ยนะฮะเป็นมีตัวเลขอยู่เนี่ยเห็นไหม213 ต่างๆอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะชัดเจนของแท้ ชายล่าง โหดึงยากนะฝั่งนี้แน่นนะฮะนี่ไล่เรียงมาตาปั๊มตัวเลขนะฮะแล้วก็หมุด ที่เสาบีด้านซ้าย เดิมสนิทครับ หลังคาสลูปนะฮะท่านผู้ชม2ตอนนะฮะสีดำ โอเค นี่คือ เจ้า Mercedes-Benz E350e Plug-in Hybrid เป็นตัว AMG DYNAMIC ปี 19 แท้ๆเลยนะฮะท่านผู้ชมบอดี้รอบคัน นี่คือรถยนต์มือ 2 คัดสภาพเกรด A น็อตไม่ขยับน็อตไม่ขยับทั้งคัน นะครับผมรับประกันได้เลยว่ารถคันนี้ของผมนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีชนเบา ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ระบุในสัญญาซื้อขายได้ไม่ใช่แค่พูดปากเปล่า เอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Mercedes-Benz ก่อนที่จะตัดสินใจได้โทรมานะฮะมาขอข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขเครื่องยนต์ เลขตัวถังเลขทะเบียนหน้าเล่มทะเบียนเอาไปตรวจสอบเอาไปเช็คประวัติก่อนได้ไม่มีปัญหาจะจ้างบริษัทชั้นนำที่รับจ้างดูรถยนต์มือสองมาดูที่เต็นท์ ไม่มีปัญหายินดีนะครับมาถึงที่เต็นท์แล้วจะขอทดลองขับก่อนได้เลยนะฮะไม่ต้องจองนะครับผมมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่ารถยนต์มือสองก็สมควรที่จะได้รับการทดลองนะครับช่วงล่างเป็นอย่างไรอัตราเร่งเป็นอย่างไรนะครับ ลองขับแล้วความสบายมีไหมเหมาะกับเราหรือเปล่าอึดอัดไหม ชอบไหม นะครับนี่คืออยากให้ลูกค้าทุกคนได้ลองนะฮะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ใจอยู่แล้วนะฮะผมนำเสนอด้วยความ ตรงไปตรงมานะฮะไม่กังวลใดๆอยู่แล้วและรับผิดชอบคำพูดที่พูดไปทุกคำครับ มาดูภายในกันครับท่านผู้ชมตกแต่งด้วยสีดำหมดเลยนะฮะผมจะเริ่มจากแผงข้างก่อนนะครับ แผงข้างประตูนะที่เท้าแขนเนี่ยบุหนังเดินด้วยได้ นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมกระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะทั้ง4บานเลยนะครับมี ambient light นะฮะ ตรงนี้ตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะฮะท่านผู้ชมสวย นะฮะเนี่ยหนังนะครับท่านผู้ชมตัว AMG เป็นหนังนะครับเดินด้วยได้ลำโพงนะฮะ Burmester นะฮะท่านผู้ชมสวยงามไม่พอนะฮะเสียงดีด้วยนะครับม่านข้างมีมาให้นะ ต่อไปดูภายในนะฮะดูเบาะ โอ้โหเป็นเบาะหนังท่านผู้ชมนะฮะสีดำสภาพดีนะฮะหนังตึงเลยนะครับเจ้าของเดิม ใส่พรมนะฮะ เข้ารูปมาเลยนะครับ ดีงามเลยครับเดี๋ยวลองนั่งหน่อยนะ โอเค เรื่องความสบายสบายอยู่แล้วนะฮะ legroom headroom เหลือๆอยู่แล้วนะครับมือจับ ตรงนี้เป็นหลังคาซันรูฟ2ตอนนะฮะท่านผู้ชมหลังคาแก้ว นะครับเบาะคู่หน้าหลังเบาะนี่ตรงนี้หุ้มหนังเดินด้วยได้ นะครับมีกระเป๋าจิงโจ้ นะนี่คือช่องแอร์นะครับปรับอุณหภูมิได้ปรับ ลมได้ความแรงของลมได้ นะครับ เห็นไหม2ช่องมีช่องเสียบ USB อีก2ช่อง power outlet อีก1ช่องนะครับ ช่องแอร์เนี่ยนะฮะจะอยู่ที่เสา B นะฮะท่านผู้ชมเนี่ยครับตรงตามตำแหน่งเลยนะฮะเสา B ด้วยตรงนี้ด้วยนะครับ2จุด มีที่เท้าแขน นะฮะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นเก๊ะใส่ของ นะครับแล้วตรงนี้เป็น soft touch นะฮะเด้งออกมาก็จะเป็นพวกที่วางขวดน้ำนะฮะท่านผู้ชม ม่านด้านหลังมีมาให้นะฮะเป็นม่านไฟฟ้าเสา C มีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัย นะครับและตรงนี้ยังมีแอร์แบ็กด้วยนะฮะที่ไหล่ นะครับแอร์แบ็กเยอะแอร์แบ็กเยอะเลยในเรื่องของความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะรถคันนี้ใหม่นะครับท่านผู้ชมรถ5ปีไมล์110,000นะฮะดูดิ พรมพื้นเนี่ยนะฮะหมูลองแผ่นตรงนี้ให้พี่ดูหน่อย เห็นไหมพวกรางเบาะพวกต่างๆนะฮะท่านผู้ชมมันมีความใหม่เห็นไหมฮะชัดเจนเลย นะครับสวยงาม นั่งสบายด้วยนะฮะ step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันต่อครับ มาในตำแหน่งผู้ขับขี่นะท่านผู้ชม แผงข้างประตูบุหนังนะฮะกระจกไฟฟ้านะฮะล็อกกระจกกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้านะฮะ central lock มือเปิด นะฮะสวยงามเนี่ยหนังทั้งนั้นเลยนะแล้วก็เดินด้วยได้ลาย Kevlar นะฮะนี่คือที่ปรับเบาะไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชม นะครับปรับเบาะตัวคู่หน้าได้นะฮะ ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเห็นไหมเราสามารถ control ได้ Memory Seat ของเบาะ3ตำแหน่งจดจำนะฮะและตรงนี้ลำโพง Burmester นะฮะท่านผู้ชมสวยนี่ที่เปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วดูทางขึ้นนะครับท่านผู้ชมสภาพดีนะครับเห็นไหมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz เนี่ยดูเบาะหนัง นะครับปีกเบาะไม่ทรุดนะฮะท่านผู้ชม ผมเชื่อว่าเจ้าของเดิมตัวไม่ใหญ่นะ เดี๋ยวลองไปนั่งดู โอเค นั่งสบายอยู่นะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นะครับการวางเท้าซ้าย นะ แป้นเบรกแป้นคันเร่ง ตรงนี้เป็นที่ปลดเบรกมือไฟฟ้านะฮะนี่คือไฟหน้าไฟออโต้ นะครับ แล้วก็ขึ้นไปก็จะเป็นพวก parking sensor นะฮะ เตือนการชนด้านหน้าต่างๆช่องแอร์เรือนไมล์ นะครับเป็นไมล์ดิจิตอลนะฮะท่านผู้ชมสวยมากปรับเปลี่ยนนะฮะรูปแบบได้ นะครับเลขไมล์ 110,000 กิโลนะฮะแล้วก็เกียร์คอนะ 9G Tronic เห็นไหมครับเนี่ย เกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับมี paddle shift ด้วยซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะฮะพวงมาลัย AMG ตัวใหม่ท้ายตัดนะฮะมาพร้อมกับระบบ touchpad นะครับ cruise control นะฮะต่างๆเล่นได้หมดเลย นะครับ ก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวนะฮะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหนังเดิมนะฮะหนังเดิมๆเลยท่านผู้ชมสภาพดี นะครับพวงมาลัยไฟฟ้า นั่งสบาย นะ โอเคนี่เพิ่งเข้าศูนย์นะ เพิ่งเข้าศูนย์ไปนะฮะท่านผู้ชมเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง นะฮะตัวนี้เขาเข้าอยู่ที่เบนซ์ พระราม3เนี่ยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยเบนซ์พระราม3นะครับท่านผู้ชม โอเค step ต่อไปนะฮะเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันครับ ดูหลังคานะท่านผู้ชม นี่หลังคาซันรูฟเห็นไหมม่านไฟฟ้า นะครับ บานใหญ่เลย2ตอนเห็นไหมครับ ไม่มีรอยเจิมด้วยรอยยันด้วยหลังคานะฮะเดี๋ยวผมลองเปิดซันรูฟดู นะครับนี่ โอเค นะฮะ กว้างมากเลยนะฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ต่อไปก็จะเป็นพวกที่ใส่กรอบแว่นนะฮะไฟส่องสว่างที่บังแดดนะฮะเปิดมาก็จะมีกระจกสองหน้านะครับแล้วก็จะมีนี่ครับไฟด้วยกระจกมองหลังนะครับกระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินนะท่านผู้ชมไม่มีนะครับเสา A มีแอร์แบ็ก คอนโซลด้านหน้าบุด้วยหนังนะครับตัวนี้มาพร้อมระบบ Head Up Display นะHead Up Display มีมาให้นะครับนี่โอ้โหสวยมากเลยช่องแอร์แอร์แบ็กเนี่ยลาย Kevlar นะฮะเก๊ะใส่ของอันนี้อะไรเนี่ย อุปกรณ์นะฮะท่านผู้ชม อุปกรณ์ Mercedes-Benz คันนี้ทุกอย่างอยู่นี่ นะครับ โอเคใส่คืนไว้ นะครับ ดูความใหม่นะเนี่ยตะแกรงเบาะ นะครับใหม่เลยนะฮะท่านผู้ชมและนี่หน้าจอเป็นหน้าจอยาวเดียวกันหมดเลยนะเห็นไหมครับ เล่นอะไรได้บ้างก็จะเป็นพวกนะ Navigator นะฮะ กล้องมองหลังที่เป็นแบบ360 องศาเห็นไหมครับชัดมากเลย นะครับเห็นไหมครับ ช่องแอร์4ช่องนะครับตรงนี้ Engine Start Stop นะฮะท่านผู้ชมพวงมาลัยไฟฟ้า เห็นไหมครับปรับได้ คอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นระบบทำความเย็นนะฮะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวา Navigator Radio Media นะฮะ แล้วก็นาฬิกานะครับ ไฟฉุกเฉินต่างๆ ตรงนี้เป็นเก๊ะ นะครับ soft touch ปลดขึ้นมาก็จะใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้ มีช่องเสียบ USB นะฮะท่านผู้ชม 1 จุด และตรงนี้เป็นระบบควบคุมต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ โหมด Eco นะ โหมด Comfort โหมด Sport โหมด Sport Plus แล้วก็ Individual นะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกกล้องนะฮะเนี่ยกล้อง นะปรับได้ปรับทิศทางปรับมุมมอง นะครับ volume เครื่องเสียงม่านหลังไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะฮะควบคุมได้หมดเลย นะครับท่านผู้ชมและนี่เป็นที่เท้าแขนได้ แล้วก็ มีช่องเสียบ USB ในนี้ 2 ช่อง SD card 1 ช่อง นะครับแล้วก็ยังเก็บของได้อีกด้วยนะครับท่านผู้ชมนั่งสบายอยู่นะ ปีกเบาะเขาบีบรัดดีนะฮะท่านผู้ชมมันให้หลังไม่กิ้ง นะ โอเคเลย นะครับแอร์ก็เย็น step ต่อไปนะฮะท่านผู้ชมมันดีหมดทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวไปลองขับกันหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไรไปกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมผม อยู่บนถนนจริงกับเจ้า Mercedes-Benz E-Class E350e Plug-in Hybrid W213 ตัว AMG DYNAMIC ปี 2019 นะครับ สีเทา ตัวนี้เป็น Facelift นะฮะท่านผู้ชม ก็พวงมาลัยเปลี่ยน นะครับ ราคาออกห้างป้ายแดง 4,190,000 บาทนะฮะ ตัวนี้เป็นประกอบในประเทศไทย นะครับ อายุรถก็ปีนี้ รถคันนี้ออกเดือนตุลาคม นะตุลาคม นะครับ ดูจากสำเนารถนะฮะ ดูจากสมุดประจำรถก็ออกเดือนตุลาคม ก็ครบ 5 ขวบนะฮะ 5 ปี เลขไมล์ใช้งานไป 110,000 กิโล นะครับ ค่าเฉลี่ยในการใช้งานต่อปีก็อย่างที่บอกไปนะฮะ 22,000 กิโลต่อปี ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ แต่ไฮไลท์เลยคือราคามันหล่น นะฮะ จาก 4,100,000 4,200,000 เหลือ 1,200,000 3 1,299,000 บาท นะฮะ มันหายไป2 ล้าน9มันหายไปเกือบ 3 ล้าน นี่คือไฮไลท์เลย 3 ปี5 ปีหายไปเกือบ 3 ล้าน ซึ่งพอมาซื้อมือสองก็ต้องถือว่า คุ้มค่านะฮะ สภาพ body ผมดูแล้วนะฮะ ก็ เนี้ยบเลยนะฮะ เป็นรถที่น็อตไม่ขยับ body สวยนะครับ อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้นะฮะ E-Class เนี่ยใหญ่นะครับ นั่งสบาย นะครับ มองได้กว้าง กระจกซ้ายขวาชัดเจน พวงมาลัยจับเต็มไม้เต็มมือ เบาะนั่งกระชับนะฮะ ตัวสปอร์ต นี่ผมอยู่ในโหมดการขับขี่ของ สปอร์ต Sport Plus นะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์สันดาปบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้พละกำลังสูงถึง 286 แรงม้า โอ้มันเหลือเฟือนะฮะท่านผู้ชม นี่ 108 109 นะท่านผู้ชม200นะฮะเนี่ย แบบพอหอมปากหอมคอไม่รู้สึกเลยนะ จริงๆนิ่งๆเลยนะฮะ เมื่อกี้ขึ้นไป200นะท่านผู้ชม เอาแบบพอหอมปากหอมคอพอนะครับดูช่วงล่างดูเบรก ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอมขึ้นมานะฮะรถเนี่ยผมมีความมั่นใจผมดูสภาพรถแล้วผมดูประวัติรถแล้วเนี่ยผมก็กล้าที่จะ ทำความเร็วผมดูยางแล้วผมก็กล้าที่จะทำความเร็วนะฮะคันนี้ก็อย่างที่บอกครับสภาพดี นี่ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ต่อการชาร์จไฟ1ครั้งก็30กิโลเมตร สบายๆนะครับเป็นรถที่ เนี่ยเดินทางได้ในเมืองได้นะฮะ เนี่ยโอ้โหมันทะยานแบบ เนี่ยช่วงล่างเห็นไหม นี่105ขึ้นคอสะพาน ต้องเบาเท้าเลยนะฮะท่านผู้ชม เรามาขับอยู่ในโหมด comfort ดีกว่าสบายๆ นะครับ หน้าจอเรือนไมล์เนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบได้นะครับจอตรงนี้กว้างผมชอบมาก นะครับแล้วก็ ตัว AMG เนี่ยนะฮะเป็นลาย Kevlar เห็นไหมท่านผู้ชม สวยงาม อุปกรณ์นะฮะเสริมมาด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดเต็มเลยนะฮะท่านผู้ชม เตือนการชนด้านหน้าเตือนจุดอับสายตานะฮะที่กระจกมองข้าง มีซันรูฟอีกต่างหากนะฮะ คงไม่ได้ใช้ นะครับบ้านเราร้อนอย่างนี้นะฮะไม่ร้อนก็ PM 2.5 นะครับ แต่ก็มีดีกว่าไม่มีนะฮะท่านผู้ชมนี่เขาเจ้าของเดิมเขาติดฟิล์มกันความร้อนด้วยนะ ถ้าเราก็สามารถปิดม่านได้อีกชั้นหนึ่ง นะครับ ราคานี้นะฮะจับต้องได้ นะครับขับดีนะฮะขับสนุกเลยนะครับอัตราเร่งดีเร่งแซงกระชั้นชิดกระทันหันทำได้ทันอกทันใจ นะครับเดินทางต่างจังหวัดดีในเมืองก็ได้วันนี้ 1,299,000 บาทเครดิตดีนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลย นะครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนี่คือรถยนต์มือสองครับ ดอกเบี้ยแพงกว่าป้ายแดงนะท่านผู้ชมถ้าจะซื้อกันให้คุ้มค่าโดยการจัดไฟแนนซ์เนี่ยสมควรที่จะต้องดาวสูงๆเข้าไว้หรือและผ่อนไม่ใช่หรือและผ่อนให้น้อยปีนะครับยิ่งผ่อนน้อยปีดอกเบี้ยยิ่งถูก ดอกเบี้ย3ปี4ปีนะฮะถูกกว่าดอกเบี้ย5ปีถูกกว่าดอกเบี้ย5ปีก็ถูกกว่าดอกเบี้ย6ปีเข้าไปอีกยิ่งผ่อนยาวดอกเบี้ยยิ่งแพงนะครับฉะนั้นผมจะแนะนำให้ลูกค้าผมผ่อนสั้นๆดอกเบี้ยถูกนะครับอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เนี่ยสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นแบงก์อะไรเราก็เป็น A dealer นะฮะก็ เป็นเต็นท์ที่ส่งรถให้เขาเยอะนะฮะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าของเราเนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆอยู่แล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยนะที่สภาพดีราคาจับต้องได้ได้ตัวท็อปด้วยสีเทาหายาก นะครับสีนี้ผมว่ามันดูดีนะดูแลรักษาง่ายนะครับแล้วก็ดูไม่สูงอายุด้วยนะครับใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0915577695 เบอร์ผมโดยตรงนะฮะคันนี้คุณได้ของดีแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมผมลองแล้วนะฮะดีจริงราคาเนี่ยเบาด้วยนะครับราคาเบาจริงๆนะครับต้องยก2นิ้วให้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมนะฮะกับรถ5ปีราคาหายไปเกือบ3ล้านบาทนะครับบอดี้รอบคัน ภายในจนถึงทดลองขับจนถึงประวัติรถต้องบอกว่าราคาดีสภาพดีนะครับราคาจับต้องได้เลยวันนี้ 1,299,000 บาทเท่านั้นคุณได้รถสวยคัดสภาพเกรด A เลยนะครับใครสนใจต้องรีบโทรเลยนะฮะท่านผู้ชมเบอร์ผม 0915577695 ผมรับสายเองนะครับท่านผู้ชมผมยังมีรถอีกเยอะแยะมากมายนะฮะหากท่านใดดูคลิปนี้แล้วนะครับ ต้องการรถอีกสเปคหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งก็โทรที่เบอร์นี้ได้เลยโทรมาพูดคุยกันได้ครับผมรับสายเองนะครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนว่าผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผมมาเจอกันครับผมอยู่วิสารออโต้คาร์กาญจนาภิเษกนะครับที่เดียวตรงข้ามสมาคมชาวปากใต้อยู่ก่อนเนติบัณฑิตสภา100 เมตรผมประจำการอยู่ที่นี่ทุกวันนะครับใครสนใจก็ แวะมาทานกาแฟกันได้นะฮะแวะมาดื่มน้ำมาทักทายมาพูดคุยกันได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่าน